สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมจะพาสมาชิกนะครับ มาคำนวณสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวแม่นๆให้สมาชิกได้รับชมกันสูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกนะครับ พอวิธีคิดวิธีทำร้อยบนตัวเดียวนะครับ ตามสูตรที่แม่นเหลือเกินนะฮะ ส่วนจะมาทำลงให้สมาชิกได้รับชมกันเป็นงวดแรกนี้มันจะมาหรือเปล่าอันนี้พิจารณาเอานะเป็นสูตรระยะสั้นนะครับ แล้วมาต่อกับสูตรหลักร้อยบนเดินดี สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรเก่านะสมาชิกนะ อันนี้สูตรเก่าเป็นกระดาษแผ่นใหม่ผมลงให้จริง3งวดนี้ตามที่ผมเขียนวันที่กำกับนี้ก็คือลงจริงทีนี้กระดาษแผ่นนี้มันจะเป็นผมมาคัดลอกใส่กระดาษแผ่นใหม่นะครับ กระดาษแผ่นเก่านี่ฮะมันอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่ผมเขียนให้เหมือนเดิมเลยนะครับนี่ฮะ ร้อยบนเดินดีนี่ฮะ เฮดแบบ2ตัว นะครับ อันนี้กระดาษแผ่นเก่านี่ตามนี้เลยนะครับ ลงให้งวดแรกก็มาหลักร้อยฮะลงจริงนะพูดถึงลงจริง อันนี้ผมย้อนสูตรนะครับ ที่ยาวๆนี่คือย้อนสูตร ลงจริงให้งวดแรกออก593ก็มาที่หลักร้อย5นะครับลงจริงให้งวดที่2เป๋แล้วฮะ ไปที่หลักหน่วยฮะจากหลักร้อยไปที่หลักหน่วย2ตัวมา1ตัวงวดที่ผ่านมาสูตรได้2กับ3เอาเป๋อีกฮะ3ไปที่หลักหน่วยอีกฮะเอายังไงฮะนี่ เอาหลักหน่วยกับหลักร้อยไหมฮะปรับเป็นร้อยกับหน่วย เพราะมันมาหน่วย2รอบ แล้วก็นอกนั้นมาร้อยหมด หรือจะเอาเป็นวิ่งบนก็แล้วแต่สมาชิกนะครับ อันนี้ผม พูดให้สมาชิก ได้พิจารณานะครับ อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับ หลักร้อยบนมา2ตัวมา1ตัวนะครับ อันนี้กระดาษแผ่นใหม่กระดาษแผ่นเก่านี่ มันหมดหน้ากระดาษพูดง่ายๆนะครับ มันเขียนต่อไม่ได้ก็นำมา เขียนต่อให้สมาชิกได้รับชมกระดาษแผ่นใหม่ ก็จะมีสูตรเก่าสูตรใหม่นะครับ หลักร้อยบนนะครับ ก็ทำลงให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไง ผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ สมาชิกนะ ช่องแอดทอนนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมจะลงต่อไปด้วย มาฟังคำเตือนทางช่องฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อสมาชิกเด้อเดี๋ยวมาดูสูตรเก่ากันก่อน ร้อยบนสูตรเก่ากระดาษแผ่นเก่าอ่ะเดี๋ยวมาเขียนใส่กระดาษแผ่นเก่าให้ก่อนนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรได้2กับ3นะครับผลออก503มันก็มาจริงๆนะฮะ แต่ไม่ใช่หลักร้อยมันมาที่หลักหน่วยครับก็คือเลข3นั่นเองเนี่ย มาที่หลักหน่วย เอาเป็น ยังไงอะมา หลักร้อยกับหลักหน่วยก็แล้วกันนะฮะร้อยหน่วยบนหรือมาวิ่งบนอ่ะตามนี้เลยนะครับ งวดที่จะถึงนี้เดี๋ยวไปดูกระดาษแผ่นเก่ากระดาษแผ่นใหม่ที่ผมเขียนให้ผมย้อนให้ดูตั้งแต่งวดที่ออก596ออก598นะ จะได้ดูนะครับเพื่อสมาชิกท่านไหนจะ เข้ามาจะได้ดูสถิตินะครับการเดินเลขนะครับงวดแรกสูตรได้4กับ5นะครับผลออก5 9 598เพราะมันเป็นสูตรหลักร้อยเดิมนะครับ ถูกงวดที่1งวดที่2สูตรได้1กับ2ผลออก1 1 6 1ก็มาที่หลักร้อย กับหลัก10อ่ะเป็น มาได้ทุกหลักก็แล้วกันนะฮะสมาชิกนะเอาเป็นว่ามาได้ทุกหลัก นี่ว่าหลักร้อยกับหลัก10ครับ งวดต่อมาสูตรได้6กับ7นะครับ6ก็มาที่หลักร้อยก็เน้นไปที่หลักร้อยนะครับ นี่มาได้ทุกหลักเด้อ งวดนี้ฮะงวดที่สูตรที่ลงจริงเลยนะครับ งวดที่ออก593เนี่ยสูตรได้596นะครับผลออก593 5ฮะก็มาที่หลักร้อยนะครับ ถูก ก็หลักร้อยบนปรับเป็น2ตัวบนก็แล้วกันนะฮะมาได้ทุกหลักที่2สูตรที่2ตัว สูตร2ตัวมาได้ทุกหลักนะ งวดต่อมาสูตรได้3กับ4ผลออก5 0 4 4ฮะก็มาที่หลักหน่วย ถูก งวดที่ผ่านมานะสูตรได้2กับ3นะครับผลออก5 0 3 3ฮะมาที่หลักหน่วย ถูกครับ งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนไปดูกันฮะ นี่คือวิธีคิดวิธีทำนี่ง่ายๆเลยนะฮะ นำหลักพันหนึ่งครั้งบวกหน่วยบนหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่สำหรับสูตรนี้4บวก3ลงเท่าเลข7ให้7บวกเพิ่มเป็น1ได้เลข8อ่ะเน้นไปที่หลักร้อยนะฮะ7กับ8เนี่ยนะผมก็ยังคงเน้นไปที่หลักร้อยอยู่นะครับส่วนมันจะมาหลักอื่นก็สุดแล้วแต่นะครับเพราะมันเป็นสูตรหลักร้อยบนเน้นไปที่หลักร้อยบนนะครับ7กับ8ครับ เน้นไปที่หลักร้อยบนลงจริงให้งวดที่4ให้งวดประจำวันที่ 16/7/67 จะมาสักตัวไหมระหว่าง7กับ8นะครับก็พิจารณาเอาฮะเน้นไปที่หลักร้อยนะครับเพราะเป็นสูตรหลักร้อย นะครับ ไปต่อกันกับสูตรไฮไลท์ในคลิปนี้นะครับเป็นเด่นร้อยบนตัวเดียวสูตรระยะสั้นนะครับสมาชิกนะ เดินเข้ามา5งวดนะครับ ทำให้ดูเข้าตามนี้จริงส่วนลง ส่วน นะครับเห็นมันเข้าแล้วก็มาทำให้สมาชิกได้รับชมกันเป็นงวดแรกมันจะมาหรือเปล่าพิจารณาเอานะครับ สูตรแม่นๆนะครับ งวดแรกนะครับสูตรได้เลข1พอออก116ครับ เป็นสูตรหลักร้อยนะครับมาหลัก10ก็ถือว่าแถมไปนะเป็นหลักร้อย ถูกเป็นงวดที่ 1มันจะชนกันกับสูตรเก่านะฮะหลักร้อยเดี๋ยวผมจะเทียบชนโชคถ่ายให้นะครับ งวดต่อมาสูตรได้เลข6ตัวเดียวครับพอออก6 9 0 6นะครับก็มาที่หลักร้อย ถูกเป็นงวดที่2เอางวดต่อมาฮะงวดที่3นะครับสูตร ร้อยบนตัวเดียวได้เลข5ฮะพอออก5 9 3 5มาที่หลักร้อยบน ถูกฮะเป็นงวดที่3งวดต่อมาฮะงวดที่4สูตร นะครับได้เลข5ตัวเดียวพนออก504นะครับ5ครับก็มาที่หลักร้อย ถูกเป็นงวดที่4นะครับ เอางวดที่ผ่านมานะครับร้อยบนตัวเดียวสูตรได้เลข5ฮะพอออก5 0 3 5ก็มาที่หลักร้อยบน นะครับ5ก็มาที่หลักร้อยบน ร้อยบนตัวเดียวมาไม่มาไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้แล้ว มาทำให้ดูทำไมเนี่ยบางท่านอาจจะเม้นแบบนั้น นะครับ <laughs> ก็มันไม่รู้นะครับทำเดาตามสูตรนะสมาชิกนะผมก็คิดว่าสมาชิกก็ไม่รู้หรอกครับว่าหวยมันจะออกตัวไหนเหมือนผมนี่แหละผมก็เดาตามสูตรเนี่ยสูตรมันจะพาไป สมาชิกบางท่านว่าสูตรมันพาไปแบบไหนนี่ไงฮะสูตรมันพาไปแบบนี้ฮะนี่ก็คือสูตรวิธีคิดวิธีทำนี่ฮะ ผมไม่ได้มั่วตัวเลขขึ้นมาเองนะครับเนี่ยวิธีทำมันแบบนี้ลองแคปสูตรไว้แล้วก็ลองย้อนขึ้นไปดูนะครับ วิธีทำ500บนตัวเดียวนำหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1มาบวกหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2อีก2ครั้ง บวกหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้ง บวกหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งบวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวก9คงที่นะเอาบวกกันดู8บวก9ลงท้ายเลข7 7บวก9 ลงท้ายเลข6 6บวก7นะลงท้ายเลข3 3บวก7ลงท้ายเลข0 0บวก8นะครับ ก็ได้8 8บวก9คงที่นะครับ8บวก9คงที่ลงท้ายเลข7ให้สมาชิกนะเอาได้เลข7ฮะ สมาชิกคิดเห็นเป็นประการใดพิจารณาเอาถ้าชอบ7ก็วางไว้ที่หลักร้อยก็แล้วกันถ้าไม่ชอบก็มองผ่านนะหรือจะมาที่หลักอื่นอันนี้ก็มิทราบได้นะครับแต่ตามสูตรก็คือร้อยบนตัวเดียว7ฮะ พิจารณาเอาฮะสมาชิกนะ มาไม่มาไม่รู้ นะครับ งวดประจำวันที่อันนี้สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับลงจริงให้งวดแรกงวดประจำวันที่16/7/67ส่วนสูตรเก่า นะเป็นสูตรหลักร้อยบนเดินยาวๆเลยทีเดียว นะครับ เนี่ยร้อยบนเดินยาวๆอันนี้กระดาษแผ่นเก่า นะครับ ร้อยบนอันนี้ผมเขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่ให้สูตรเก่า มันชนกันที่เลข7นะครับสมาชิกนะพิจารณาเอาฮะร้อยบน ชนกันที่เลข7นะตัวรองก็คือเลข8นั่นเองชอบ7ชอบ8ก็พิจารณาเอาขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตาม ชน7นะครับหลักร้อยบน นะครับรอง8ขอบคุณครับ